ครับคลิปนี้เรามาดูการแก้ปัญหามือถือเปิดติด เข้าหน้าแรกได้ปกตินะครับ เปิดได้แป๊บเดียวรีเซ็ตตัวเองนะครับ รีเซ็ตวนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นมือถือ Huawei นะครับ มือถือ Huawei Y7 Pro นะครับ ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวรอดูอาการนะครับ เจ้าของเครื่องแจ้งว่าสาเหตุเกิดจากหลังจากลงเกมเสร็จนะครับ หลังจากลงเกมเสร็จเล่นได้แป๊บเดียวนะครับ เครื่องมีอาการเลยนะครับ จากนั้นเครื่องจะร้อนมากนะครับ ร้อนเสร็จเรียบร้อยดูนะเนี่ย เปิดติดขึ้นมาปุ๊บค้างเลย นะครับ จากนั้นจะทำการสั่งรีเซ็ตตัวเอง เนี่ยครับเห็นไหมมันรีเซ็ตเองนะครับ อาการนี้นะครับเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาในโหมดของตัวเครื่องได้นะครับ เราจะต้องเข้าสู่โหมด Recovery หรือ Hand Reset เท่านั้นนะ ซึ่งการเข้าโหมด Hand Reset ของมือถือ Huawei เนี่ยนะครับ วิธีการก็ให้ท่านกดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียง พร้อมปุ่มเปิดนะ หลังจากเรากดแช่ทั้ง 2 ปุ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะเข้าสู่โหมด Recovery แบบนี้ นะครับ มันจะเข้าสู่โหมด Recovery ทีนี้นะครับในการที่เราจะ ทำการแก้ไขปัญหาเนี่ย เราจะทำการ wipe Data นะครับ หรือสั่งคืนค่าโรงงานนั่นเอง นะครับ เพราะว่าตอนนี้ระบบของมือถือเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้แล้ว ก็คือมันล่มนั่นเองนะครับ มันเกิดการรวนแล้วนะครับ อาจจะเกิดจากตัวแอปที่มีปัญหา หรืออาจจะเกิดจากตัว Android ของตัวเครื่องนะครับ มันรวนตัวนี้นะ เขาบอกว่าในการที่คุณจะรีเซ็ตเนี่ย คุณจะต้องทำการพิมพ์คำว่า yes ลงไปนะครับ หลังจากที่เรากดที่คำว่า wipe Data นะครับ ซึ่งมือถือ Huawei นี่ไม่ต้องใส่รหัสนะครับ ดีตรงนี้นะสำหรับมือถือรุ่นนี้สามารถสั่งรีเซ็ตได้นะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นอื่นเนี่ยจะต้องใส่รหัสหน้าจอนะครับ ถ้าลืมรหัสหน้าจอก็แก้ไม่ได้ แต่ถ้ามือถือ Huawei นี่ลืมรหัสหน้าจอเราสามารถปลดได้แบบนี้นะครับ ก็เข้าโหมด Hand Reset แบบนี้ได้เหมือนกัน จากนั้นก็สั่งล้างเครื่อง คืนค่าจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวหลังจากสั่งล้างเครื่องเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการตัวนี้จะหายไปไหม ตอนนี้ก็รอนะครับ ต้องรอให้มือถือมัน ทำการสั่งล้างเครื่องตัวเองนะครับ สั่งคืนค่าโรงงาน มือถือ Huawei สามารถแก้ไขได้แบบนี้แทบทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการกดอาจจะแตกต่างกัน บางรุ่นอาจจะลดเสียงพร้อมปุ่มเปิดนะครับ หรือบางเครื่องอาจจะเพิ่มเสียงพร้อมปุ่มเปิดนะ แต่ถ้า Samsung นี่จะเป็น ปุ่มกลางปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดนะครับ 3 ปุ่มเลย นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นเนาะนะครับ แต่อันนี้ Huawei อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ 100% ละ หลังจากครบ 100% นะครับ มันจะทำการรีเซ็ตตัวเอง โอเค หลังจากขึ้นตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ตอนที่เรา wipe Data เนี่ยเรากดตรงกลางนะครับ ตอนนี้เราจะทำการ reboot นะ ตัวนี้ผมทำการล้าง cache ด้วยนะครับ โดยตัวล่าง ต่อไป reboot ก็กดตัวบนนะครับ ตัวบน ในโหมดนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษออกด้วยนะครับ โอเค หลังจากสั่ง wipe Data นะครับ ทิ้งไว้เนี่ยโอเคขึ้นมาแล้ว นะครับ เนี่ยอาการตอนนั้นหายไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราสั่ง wipe Data หรือ wipe Data นะครับ หลังจาก ทำการ wipe Data เสร็จมือถือก็จะกลับมาเป็นปกติ นะครับ ในกรณีที่เครื่องติดปัญหาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาทำการเซตมือถือใหม่ ทีนี้มือถือรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ในการเซตค่าเครื่องใหม่ เราจะต้องยืนยันอีเมลตัวเดิมที่เราเคยใส่นะครับ แล้วก็ในการที่จะทำการเซตค่าเครื่อง มือถือจะต้องทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ตัวนี้ผมลองไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะ มันก็จะหมุนอยู่แบบนี้เห็นไหมนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต่ออินเทอร์เน็ตให้มันก่อนโดยการใส่ Wi-Fi เข้าไป นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ให้มันตัดก่อน เห็นไหมครับ มันหมุนไม่เจอเลย นะครับ มันจะขึ้นตรวจสอบแบบนี้ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่ามันพยายามเชื่อมต่อนั่นเอง ตัวนี้ไม่ได้ละ กดย้อนกลับครับ เนี่ยครับ ทีนี้เราก็ใส่ Wi-Fi ให้มัน ทีนี้เนี่ยหลังจากใส่ Wi-Fi เสร็จนะครับ ก็ทำการกดถัดไปเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะตรวจสอบแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเราใส่ Wi-Fi เข้าไป ทีนี้ดูนะครับ มันจะทำการแจ้งให้เราใส่ Gmail นะครับ มันจะทำการแจ้งให้เราใส่ Gmail สำหรับมือถือรุ่นใหม่นะครับ Android 5 ขึ้นไปเนี่ยจะต้องยืนยันตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเรามีอีเมลก็ทำการใส่แล้วครับ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องปลดเลยทีนี้ แต่เจ้าของเครื่องก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการใส่อีเมลนะครับ เพราะว่าตัวนี้เจ้าของเครื่องมีอีเมล หลังจากเราใส่เสร็จมันจะให้เรากดข้ามได้แบบนี้นะครับ เราจะทำการกดข้ามได้ ถ้าไม่ใส่เมลตัวเดิมนะครับ จะกดข้ามไม่ได้นะจำเป็นต้องปลดนะครับ อันนี้เซตค่าเครื่องเราก็อ่านด้วยนะครับ ตัวไหนไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดนะ มันจะเปิดอัตโนมัติเราก็สั่งปิดก่อนนะครับ เช่นการสำรองข้อมูลส่งไปยัง บริษัทของเขาเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องส่งก็ได้นะครับ ตัวไหนกดข้ามได้กดข้ามนะครับ เนี่ยอันนี้กดข้ามได้นะครับ มันจะพยายามให้เราทำการเซตค่าโดยการติดตั้งแอปของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวไหนเราไม่เอาเราก็กดข้ามนะครับ กดข้ามไป ต้องการอัปเดตปรับปรุงไหม อันนี้เราจะอัปเดตเองนะครับ เพราะว่าปล่อยให้มันอัปเดตเนี่ยมันจะนานนะ โอเค อันนี้แอปที่เขาแนะนำครับ เราสามารถติดตั้งได้ตรงนี้นะ แต่ว่าเราจะกดข้ามไปก่อนนะครับ ก็ตั้งเป็นมือถือเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ มือถือเครื่องนี้ก็พร้อมสำหรับการใช้งานละโอเค โอเคครับ อันนี้ก็เป็นมือถือ Huawei นะ Huawei Y7 Pro นะครับ 2018 น่าจะ 2018 นะครับ โอเคครับ น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Huawei นะครับ ก็ดูเป็นแนวทาง ส่วนมือถือรุ่นอื่นก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ การทำไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ